สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง RIDE TO SKY วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเรือบรรทุกเครื่องบินลำแรกและลำเดียวของไทย เรือที่เป็นดั่งความภาคภูมิใจของราชนาวีไทย และเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงศักยภาพของกองทัพเรือไทยในเวทีโลก เรือหลวงจักรีนฤเบศร CVH-911 เรือหลวงจักรีนฤเบศรเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินขนาดเบาที่ถูกสร้างขึ้นจากอู่ต่อเรือบาซาน ประเทศสเปนโดยออกแบบมาจากเรือปรินซิเปเดอแอสตูเรียสของกองทัพเรือสเปนตัวเรือมีระวางขับน้ำประมาณ 11,500 ตันความยาวกว่า 182 เมตร ความกว้าง 22.5 เมตร และกินน้ำลึกประมาณ 6.2 เมตร สามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง 25 นอตนับว่าเป็นเรือรบที่ใหญ่ที่สุดที่ประเทศไทยเคยมีมา การสั่งสร้างเรือลำนี้เริ่มต้นในปีพ.ศ. 2535 และวางกระดูกหมูในปีพ.ศ. 2537 จากนั้นถูกส่งมอบให้ราชนาวีไทยในปีพ.ศ. 2540 เมื่อเข้าประจำการเรือหลวงจักรีนฤเบศรได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเรือธงของกองทัพเรือทันที ถือเป็นก้าวกระโดดครั้งสำคัญของกองทัพเรือไทยสู่การเป็นหนึ่งในประเทศที่มีเรือบรรทุกเครื่องบินใช้ ซึ่งในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้น ไทยถือเป็นชาติแรกที่มีเรือรบประเภทนี้ เรือถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการขึ้นลงของเครื่องบินแบบขึ้นลงระยะสั้นและทางดิ่ง VSTOL โดยเฉพาะเครื่องบินขับไล่โจมตีแบบ AV8S Matador ที่จัดหามาจากกองทัพอากาศนาวิกโยธินสเปน แม้เครื่องบินเหล่านี้จะปลดประจำการไปแล้ว แต่ก็เคยทำให้ราชนาวีไทยก้าวเข้าสู่สโมสรเรือบรรทุกเครื่องบินที่มีอยู่ไม่กี่ประเทศในโลก นอกจากเครื่องบินไอพ่นแล้วเรือยังสามารถปฏิบัติการร่วมกับเฮลิคอปเตอร์หลายแบบ เช่น Sikorsky S-70B Seahawk ที่ใช้ในภารกิจต่อต้านเรือดำน้ำและลาดตระเวน รวมถึงเบล 212 ที่ใช้ในภารกิจลำเลียงและกู้ภัย เฮลิคอปเตอร์เหล่านี้ทำให้เรือหลวงจักรีนฤเบศรสามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างหลากหลาย ทั้งการรบการลาดตระเวนการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและการขนส่ง ระบบอาวุธและการป้องกันของเรือก็ถูกออกแบบมาอย่างรอบด้าน โดยติดตั้งระบบปืนต่อสู้อากาศยานอัตโนมัติขนาด 30 มิลลิเมตรแบบเมโรกา CIWS จากสเปนเพื่อป้องกันภัยจากอากาศยานและขีปนาวุธ รวมทั้งมีเรดาร์ตรวจการและระบบควบคุมการรบที่สามารถเชื่อมโยงกับหน่วยรบอื่นๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกหนึ่งจุดเด่นของเรือลำนี้คือความสามารถในการปฏิบัติภารกิจบรรเทาสาธารณภัย เรือมีห้องพยาบาลขนาดใหญ่สามารถรองรับผู้บาดเจ็บจำนวนมากได้ และยังใช้เป็นฐานบัญชาการเคลื่อนที่กลางทะเลเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัย ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งใหญ่หรือภัยพิบัติทางธรรมชาติ เช่นสึนามิในปีพ.
สศาลา 2547 ที่เรือลำนี้ถูกใช้ในการลำเลียงสิ่งของและช่วยเหลือประชาชน แม้ปัจจุบันเรือหลวงจักรีนฤเบศรจะไม่ได้ใช้งานในบทบาทบรรทุกเครื่องบินไอพ่นอีกต่อไป แต่เรือยังคงทำหน้าที่เป็นเรือบัญชาการหลักในการฝึกร่วมกับกองทัพเรือต่างชาติ เช่นการฝึกร่วมคอบราโกที่ประเทศไทยจัดขึ้นทุกปีทำให้เรือลำนี้ยังคงมีความสำคัญต่อการสร้างความร่วมมือทางทหารในระดับภูมิภาค ในเชิงสัญลักษณ์เรือหลวงจักรีนฤเบศรถือเป็นความภาคภูมิใจของชาติ ชื่อของเรือได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 ซึ่งสะท้อนถึงพระเกียรติของราชวงศ์จักรี และกลายเป็นเครื่องหมายแห่งศักดิ์ศรีและเกียรติยศของราชนาวีไทย นอกจากนี้เรือยังเปิดให้ประชาชนได้เข้าชมในบางโอกาส โดยเฉพาะที่ฐานทัพเรือสัตหีบจังหวัดชลบุรีทำให้ประชาชนทั่วไปได้เห็นความยิ่งใหญ่ของเรือ และเรียนรู้ถึงบทบาทสำคัญของกองทัพเรือไทยในการปกป้องประเทศ แม้จะมีเสียงวิจารณ์เรื่องค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษา แต่สิ่งที่ไม่อาจปฏิเสธได้ก็คือ เรือหลวงจักรีนฤเบศรได้สร้างภาพลักษณ์ที่โดดเด่นให้กับประเทศไทยในเวทีโลก เพราะมีเพียงไม่กี่ประเทศเท่านั้นที่ครอบครองเรือบรรทุกเครื่องบิน และไทยคือหนึ่งในนั้น นี่คือเรื่องราวของเรือหลวงจักรีนฤเบศร CVH-911 เรือบรรทุกเครื่องบินลำแรกและลำเดียวของไทย ที่ยังคงเป็นสัญลักษณ์แห่งความก้าวหน้าของกองทัพเรือไทย และเป็นความภาคภูมิใจของชาวไทยทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วพบกันอีกครั้งในคลิปหน้าจากช่อง RIDE TO SKY ขอบคุณครับ